สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้ ก็ นี่ครับ ลูกค้ามาเอาเครื่องรถเสี่ยแตด โอ้ เสี่ยเต้ยครับ แปวแมวแมว นี่ครับ เครื่องเดวูนะครับ ตาช้างดาวครับพี่น้อง <laughs> ของลอกไอ้ของโซ่ด้วยพระเยซูนะพี่น้อง <laughs> ว่ามันลูกกระเมนวะ เอาเดี๋ยว ยกเลยเนาะพี่น้องเนาะไม่รอช้านะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวยกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มันตึงเลย ดึงขึ้นได้ปะมันจะจับไปจ่อปะมันจะจับคุณปะ โอ้ยบ้าเอ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ใช่
สายไฟเด้อ
ชมกันต่อนะพี่น้องนะ ถอยหลังเปียบถอยหลังเปียบไป รถกระบะมันเล็กนะครับเครื่องมันยาวไม่รู้มันจะปิดฝาท้ายได้ไหมนะพี่น้องนะ เรียบร้อยดีครับ แม่น เอา เดี๋ยวเอารถเก็บก่อนนะพี่น้องนะ
เอามึงเจรจาแล้วกูไปมัด โอ้เดี๋ยวกูไปออกก่อนนี่เจ๊กูละ
ครับก็นี่ครับขึ้นเสร็จแล้วครับป๊าด หน้าลอยครับพี่น้อง หน้าลอยครับถ้าวิ่งกลางคืนนี่
มามัดตัวกันไม่ออก
เรียบร้อยครับวิ่งกลางคืน สวยงามเลย ถึกด้านะ นี่ครับ ของจริงครับไม่ได้โม้ครับพี่น้อง ขายคือขายครับ ก็กำลังรัดนะครับ ยางมาก็ใช้ไม่ได้นะครับพี่น้อง ได้ไม้ไปใช้แทนครับ
นั่นไหนยังกัน บัวดึงนั่นน่ะเออ
ปล่อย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 
แม่แม่เดี๋ยวครับเดี๋ยวมึงมัดเดี๋ยวให้ป้ามัดก่อน
สบายครับ ไม่มีล้มแน่นอนนะพี่น้องนะ
มาอยู่เหลวไม่ทราบ
เพราะว่า วิ่งไปถึงสีเกตแล้วครับกลับมาก็ท่านี้แหละพี่น้อง กลับมาคืนครับ ไม่ล้มแน่นอน ราคาจับต้องได้ครับราคานี้ เครื่องใช้งานปกติดีนะครับ
มีประสบการณ์ในรถอะไรครับ
เอาไปใส่รถอะไรครับ
รถบัสครับ
รถบัส
ใส่รถบัส โอ้
ทำไมโอ้
แล้วว่าตัว ไม่อยู่ที่กูของแพง
เตียงเดี๋ยวพูดนะ บ่แพงนี่แหละ
นี่ตัวนี้ก็เป็นแสนกว่า
ก็บ้านใส่อยู่สามคัน
เดี๋ยวพูดนะ
ครับแต่ตอนนี้เครื่อง
แต่ว่าแต่ตัว
ไม่
คอมจะอยู่
อันตัวคอม
เป็นเครื่องเทศ
แสนกว่าบาทแต่ตัวคอมมัน7-8
เราบ่เอาแล้วว่ามัน
หมื่น
หัวฉีดแล้วว่า
อ๋อ
แต่ว่าฉีดชอบตัว
ผมก็ใช้คอมอยู่นะ เดวูนี่แหละ
ในวงคอม
ไอตัว
ก็บ่ทันเป็นหยังแต่ว่ากำลังได้3
ยูโรซีเนี่ย
ปีหนูว่า
ลากพ่วงอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ดี
ใช้ดีนะ
โอ้แห้งดีดิ
ไอเครื่องดำนะไม่ใช่เครื่องแดงตัวดำมันตัวไอ
เราใจเราบอก
ยูโรซีหรืออะไรนั่นนะ
แดงเด้อ
อ๋อส่วนมากที่เห็นพวกเขาวางตัวแดง
โอ้ยตัวแดงไม่ดีเครื่องคอมต้องเป็นตัวดำตัวดำมันตัวใหม่ไง
แต่ว่ามัน ระวังมันจีมันนี่เอายัก
หัวฉีดมัน
เอายักเป็นบ่
ไม่เท่าไหร่แล้ว
เอา
จะเห็น
อยู่ที่น้ำมันมากกว่า
เขาบอกต้องเปลี่ยนของไม่หมด
เออนั่นแหละมันอยู่ที่น้ำมันมากกว่า แล้วอีกอย่างถ้าสมมติว่าถ้าวางเครื่องคอมมันประหยัดกว่าตัวนี้อีก วิ่งประหยัดกว่าแล้วก็ขับนิ่มกว่าแรงกว่าอีกมันได้คนละอย่างนะ
ครับนี่มันบ่คือหมู่นี่เนาะ
ที่พวกผมทำนะ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบ แต่แบบนี้มันไม่ค่อยจุกจิกนะ
แต่ของผมมันมีแล้วสามตัวไงก็เลยเวลาอะไรมันใช้กันได้
นั่นแหละ ใช่แบบนี้มันก็ไม่จุกจิกเราก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวอ่ะนั่นแหละ กินกันนิดหน่อย
แต่อีกคันนึงเป็นการเนาะแต่เป็นไฟฟ้าพอได้ไม่ชาร์จเอาแล้ว
เออ
คันเร่งไปได้แล้วที่จะติดได้อย่างเดียว
โอ้ นี่ครับเอาไปใส่รถบัสนะครับเสี่ยเต้ยครับไหวไหมครับเสี่ยเต้ยใส่รถบัสนะครับ เสี่ยเต้ยส่งค่ายกมาด้วยเด้อตอนเย็นเด้อเสี่ยเต้ยเด้อ สักลังสองลังเด้อหนักเด้อนี่
ปีเลย
กว่าจะยกขึ้นได้ต้องใช้ลอกใหญ่นะพี่น้องนะลอกเขียวเลยนี่ เสี่ยเต้ยเด้อโอนมาเรียบร้อยนะบัญชีเดิมนะเสี่ยเต้ยFC คนไหนดูอยู่ก็ฝากบอกเสี่ยเต้ยเด้อ
โดนกลางแล้วมัน
ไม่ไหวเลยนี่
ร้อยรถ ไปไม่ได้ก็มันโคราช
โคราช
โคราช
ไกลหรอก
ออกโคราชไปอีก70 กิโล
อืม
ไปทางเส้นขอนแก่น
อืม
เอา พี่น้อง ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับก็ ต้องลำลาก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะไปทำรถเกี่ยวต่อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยเด้อ สวัสดีครับ